เลยมะม่วง
เราเดินทางมาจากหาดใหญ่นะคะ ตอนนี้ถึงสุวรรณภูมิแล้ว และเรากำลังจะไป กาญจนบุรีค่ะ เอาไปรถไหน
ได้ไปกาญจนบุรีแล้วค่ะ นี่นี่นะคะแปดหนึ่งสี่หนึ่งนี่แปดหนึ่งสี่หนึ่ง
อันนี้ นี่เราอยู่ที่หมอชิดนะคะ สรุปแล้วก็คือได้นั่งรถแบบนี้ไป เขาเรียกว่าอะไรอะมินิบัสหรือเปล่า มันจะนั่งสบายกว่ารถตู้นิดนึงนะคะ ก็คือเดี๋ยวรถออกประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราแวะกินอะไรก่อนนะคะ เดินทางประมาณสามชั่วโมงค่ะ จนถึงกาญจนบุรีค่ะ โอ้โห นี่เราไปต่อกับคันนี้เลย วัดถ้ำเสือ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำเสือแล้วนะคะ ไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเดินลงไป ตอนขึ้นมามารถรางนะคะ แต่ว่าตอนลง มันจะมีทางบันไดบรรยากาศร่มรื่นมากๆ
เฮ้ยไปเลยเดี๋ยว
อยู่ที่มีนาคาเฟ่ วิว เห็นวัดถ้ำเสือตรงนี้ด้วย เมื่อกี้ที่เราไปมา อลังการมากเวอร์ โอเค ชอบกระจกตรงนี้มาก อืม อันนี้หมวกที่ร้านเขามี prop ให้ด้วย พี่ส้ม
ถึงชุดจะไม่พร้อมแต่ว่าพร้อมๆนะคะ
สวยมาก มีคนมาถ่ายรูปเต็มเลย
อยู่ที่แม่น้ำแคว
เอ้ย
ออกแคว ตกมุกกันเองนะคะ
ห้าสิบบาทสิบบาทก็เล่นนะคะตอนนี้ แสงเริ่มหมดแล้ว โอ้ตรงนู้นมีร้านอาหาร เดี๋ยวก็ไปถ่ายรูปกัน ได้ที่พักแล้วนะคะ หิวหรือยังคะ หมดแรงแล้ว โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สองนะคะ เรากำลังจะไปเที่ยวที่ไหนคะ
ซาฟารีปาร์คค่ะสวนสัตว์เปิดของกาญจนบุรี
เย้ โอเค
จริงเหรอ โอเค อันนี้ถ้าสมมติ
เราจะไปค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ซาฟารีแล้วนะคะ นี่ซื้อตั๋วไปแล้ว เรามากันสามคนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถคันนั้นไป คันนี้ต่อ แล้วตอนนี้ก็ซื้ออาหารน้องยีราฟแล้ว เดี๋ยวเราไปให้อาหารน้องๆกัน
ทางที่ทางไอ้นี่มีไหมทางทับทับสแกอะ ทับทับสแกมีสวนสัตว์ไหม มาจากสงขลา นั้นน่ะไม่มีแล้ว
ว้ายนู่นนู่นนู่น
โอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเค
บายบาย
ตัวใหญ่มาก
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก อันนี้
น้อง
เราก็เริ่มโตแล้วดูเริ่มแก่
เหมียวเหมียว ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านปิล็อกแล้วนะคะ แต่ว่า โค้งเยอะมากๆ กำลังจะเดินไปหาอะไรกินนะคะ เมื่อกี้เราเพิ่งถึงที่พัก ที่พักเราอยู่ตรงนู้น ท้ายซอย ตอนนี้กำลังเดินดูของกินนะคะ นี่มีชุด
โอ้โห
อืม
ไม่มีก็เลยขายมัน
นะ แดดมาก
หนึ่งสองสาม แรกหมู่บ้านก่อนเหมือนกัน
เราจะไปไหน
ไม่รู้ไปเรื่อยๆไหนก็หยุด
<laughs> เรากำลังจะไปที่เมือง มันเป็นเมืองเก่าเหรอ
ร่วง
เมืองปีล็อก ใช่เป็นเมืองเก่าเองว่า อ๋อเนี่ยเนี่ย ไปพาดใบนะตัว
ปลิกนี่
เนี่ยได้นุ๊กตกใจหนูอะไร
มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ กินหมูกระทะ หมูกระทะบนกระทะบนดาดฟ้า เย็นมากข้างบน
ถ้าจะเราเขียนของ
ชุดนี้เท่าไหร่นะคะ
ห้าหนึ่งเก้า รวมหมู
ห้าหนึ่งเก้า
สองชุด
ก็คือหมูกระทะชุดหนึ่งแล้วก็เพิ่มหมูใช่ไหม
กับบวกบวกหมู
ใช่
บ้านดีๆไม่กินนะ
กินดีๆไม่กินนะจ๊ะ
ต้องพอไหม
เอาฟิลจ้ะ
เอา
แยงทุกอันเลยเอาเพื่อได้ลงเดี๋ยว
อ๋อ
เอาเอาตะเกียง
ใช้เป็นไหมใช้เป็นด้วย
ขอ
ฮะ
ให้โชคดี
เออก็จะดี
จะไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี
โอ้โอ้โอ้ หมูกระทะหมูกระทะ ไปนั่งรถกระบะขึ้นมาแบบนี้นะ
โอเคร้อยสามสิบ
คนละห้าสิบบาทใช่ไหม
ใช่
คนละห้าสิบบาทนะคะแล้วก็อยู่บนนี้เนินช้างศึกก็ประมาณสามสิบนาทีค่ะ
โอเค
ก็อยู่ที่ความโชคดีนะคะ ว่าจะได้เจอหมอกเยอะหรือหมอกน้อยนะคะ
เลขสาม
อันนี้หมอกจะอยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นได้วิวเขาภูเขาไปนะคะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
เออมาไม่ถึงอะ
เหมาะกับการตื่นเช้าไหมครับ
เป็นไงโม
เย็น ตอนนี้หกโมงสิบหกนะคะ เรากำลังจะขึ้นไปบนนี้ เดี๋ยวก็ลงไปด้านล่างแล้วก็ไปดูกันนะคะ วันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรอีกบ้าง ไปดูกันเลย
Yo yo what's up man? อันแน่ หาวใส่หนึ่งที
ใช่ตัวที่ขึ้นไปบนเขาของเราปะวะ เราอยู่ที่ ด่านเจดีย์สามองค์นะคะ นี่ด้านหลัง ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ตรงนี้เหมือนจะเป็นตลาด ก็เดี๋ยวก็ไปดูกันเลย Yo yo what's up man?
เราได้เจอคนมอญหนึ่งคนแล้วนะเราได้เจอคนมอญหนึ่งคนแล้วนะ
อันแน่ หาวใส่หนึ่งที ใช่ตัวที่ขึ้นไปบนเขาของเราปะวะ เราอยู่ที่ ด่านเจดีย์สามองค์นะคะ นี่ด้านหลัง ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ตรงนี้เหมือนจะเป็นตลาด ก็เดี๋ยวก็ไปดูกันเลย
ถ้าพี่อยากจะเดินเที่ยวก่อนผมแนะนำไปนี่ได้นะครับนี่คือที่ล่องเรือจากฝั่ง
ที่สะพานมอญ
ใช้ศาสนาปีหลังเขาด้านนู้นครับ
มีไก่ตัวน้อย
แล้วเนี่ย
เออชื่อเตยมะม่วง
ชื่ออะไรนะ
เตยมะม่วงครับ
เตยมะม่วง
เตยมะม่วง เตยมะม่วงเตยมะม่วงก็ได้ครับ นั่นแหละครับสวย ได้ครับได้ครับ จุ๊บนี่ยิ่งสวยเลยครับ
เอาเท่เท่เอาเท่เท่
ได้เลยครับผม
อันนี้คือท่าที่แล้วเหรอนี่
หนึ่ง สามหนึ่งสองสาม เอาท่าเท่เท่ นี่เขาเรียกว่าพูดแรปไหมนี่เหรอนี่แรป
น้องน่ารักกันมากๆ ถ้าใครมีโอกาสแวะไปก็ไปเจอน้องๆได้ที่สะพานมอญนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บิมด้วยนะคะ แล้วเจอกัน อี พี สอง ค่ะ